พี่แอดจ๋าถ้วยยังไม่ฉุกเลยค่ะ พี่หมอต๋องมาถึงก็บอกว่าไปกินหญ้าไปบอกแบบนี้อยู่ทุกวันเลยค่ะ เวลาที่เจอหน้ากัน กินหญ้าจนหน้าส้มจุกเนี่ยจะเป็นหญ้าอยู่แล้วนะคะเนี่ย คนนั้นก็บอกกินหญ้า คนนี้ก็บอกว่ากินหญ้า เธอไม่เข้าใจเด็กเลย
แล้วส้มจุกกินไหมครับ
กินสิคะพี่แอดก็เห็นอยู่นี่นา กินแล้วคายไม่อายหรอกค่ะที่จะพูดแล้วก็จะบอกทุกคน
แล้วจะบ่นทำไมในเมื่อกินแล้วคาย
พี่แอดต้องฟังค่ะ นี่เป็นทุกข์ของชาวบ้านที่ไม่มีโอกาสได้กินแอปเปิลลูกพลับแล้วก็เงาะค่ะ
เอ็นดูเจ้าเด็กอ้วน
อืมอืมอืมอะไรกัด อะไรกัดลูก
วันนี้ผมมีคลิปวันวานย้อนกลับให้ทุกคนดูอีกหนึ่งคลิปครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีของส้มจุกครับ เป็นเวลาที่ส้มจุกอยู่กับพี่จันส้มจุกค่อนข้างจะชอบมากครับ เวลาอยู่กับพี่จันเพราะว่า
อืมพี่เอาฟางออกจากคอก
พี่จันให้อิสระกับน้องทุกอย่าง
อืม
ส้มจุกเขาเป็นช้างป่านะครับ อนาคตเขาจะต้องเจอแบบนี้ ภาพที่เราเห็นในอดีตนั้น
ลงมานี่
ส้มจุกอิสระกับการวิ่งเล่นเดินเล่นอยากทำอะไรอยากซนอะไร เธอเนี่ยสามารถทำได้หมด และยิ่งเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นในทุกๆเรื่อง มันจึงกลายเป็นเรื่องสนุกที่เราทุกคนเคยเห็นในอดีต
มาลงมา อุ้ยสด <laughs> นี่ตรงนี้มีหญ้าคาด้วยลูกอ่อนๆเร็ว นี่นะตรงนี้มีหญ้าคาด้วยลูกเร็ว เร็ว เนี่ยตรงนั้นมา มานี่ มาตรงหญ้านี่เร็ว มีหญ้าคาอ่อนๆด้วยลูก
ปัจจุบันของเธอ เธออยู่กับบทเรียนใหม่ๆ ซึ่งสำคัญมากสำหรับเธอในอนาคต แม่แสนดีเป็นช้างที่สอนการใช้ชีวิตแบบช้างๆได้ดีกว่าคนอย่างแน่นอน อะไรที่ส้มจุกไม่เคยเจอในอดีต เชื่อว่าวันนี้เนี่ยแม่แสนดีสอนเธอได้เยอะมากพอสมควรเลยล่ะครับ
ดูหญ้าดิ หญ้าไหนกินได้บ้างลูก ดูดิ
หลังจากนี้ไปไม่มีใครทราบครับว่าอนาคตของส้มจุกจะเป็นแนวทางไหนอย่างไร เพราะว่าทุกอย่างหมอและกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำหนดอนาคตของเธอครับ เราเนี่ยทำได้แค่เพียงเฝ้าดูและก็เฝ้ามองได้เท่านั้น ว่าช้างป่าอย่างส้มจุกมีนา
สนใจทุกอย่าง
จะใช้ชีวิตแบบไหนในอนาคต เธอจะได้อยู่ในป่าหรือในคชบาล
มีอะไรตรงนั้นน่ะ เร็วขึ้นมาค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นลูก เออ
ขอบคุณทุกการดูแลจากคชบาลลำปางนะครับ
คนตัดยางเขาเปิดเพลงลูก ไม่เคยได้ยินอ่ะ <laughs> ไม่นาไม่เคยได้ยินเขาเปิดเพลงอะลูกอะ มา มานี่มา <laughs> ไปช่วยไหม <laughs> พี่เขาถอนมันอยู่พอดีเลย เอามันไปให้ลิงอ่ะ <laughs>
มาเร็วมาเร็วมีนามีนา
นาขี่ไม่ได้ลูกตัวโตแล้ว <laughs> เดินเข้าไปลูก โอ้ตรงนั้นมันอ่อนเออ ไปไปช่วย ช่วยพี่เขาถอนมันไปลูกไปโอ้ว้า อาชีพแถวนี้ช้างแถวนี้เลยนะลูก ไป ไม่กลับอ่ะ <laughs> ติดใจ
จับมือจับ
ไม่ได้ลงไม่ได้
หอมไหม หอมไหม ยิ้มไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ มาลงมาลงมา
ยิ้มไม่ได้ยิ้มไม่ได้
ไปช่วยเขาถอนเหรอ เขาเล่นกัน <laughs> ไม่ไป ติดใจ ไปแล้วพี่มานี่แล้วเร็ว ไปไปลูก เร็ว มาเร็ว มานี่แล้วติดใจ <laughs> มีนา มา ไหนนะอืมอืม